นุโมทนากับทุกๆท่านนะคะ วันนี้การสวดมนต์ก็จบลงด้วยความเรียบร้อย หนูไม่แน่ใจว่าพี่นัทจะ กลับเข้ามาทันหรือเปล่า เพราะว่าพี่นัทติดภารกิจอยู่นิดนึงค่ะ แต่ว่า เพื่อที่ว่า ไม่ให้เป็นการ ใช้เวลาโดยเปล่าประโยชน์ หนูก็ขออนุญาต เรียนถาม พี่ๆในกลุ่มนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณธวัชชัยค่ะ ไม่ทราบว่าจากที่เมื่อวานหลวงตาได้กลับเข้ามาสนทนาธรรมให้พวกเราเชิญค่ะ
สวัสดีนิชาแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ เมื่อวานหลวงตามาสนทนาธรรม รู้อย่างเดียวพวกเรารน มันจะมีแรงกดดันเล็กๆหลวงตาก็พยายามจะให้ความเข้าใจ ส่วนตัวเองก็เป็นเหมือนกันนะก็รนเพราะว่า คำถาม หลวงตา บางทีเราก็ไม่เข้าใจ อย่างเมื่อวานที่ เรื่องถามตอบของไอ้เรื่องอโหสิกรรมเนี่ย ข้อ2ที่ว่าการอโหสิกรรม ไม่มีผลในปัจจุบันเนี่ย ส่วนใหญ่เราก็มองข้ามว่ามันไม่ถูก ถ้าความหมายก็คือไม่มีผลในปัจจุบัน หลวงตาบอกว่าถูก แต่อาจจะมีผลในอนาคตถ้าจะไม่ทำอีก ก็ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆที่นั่งฟังแล้วก็ ที่หลวงตาเฉลยในคำถามเนี่ย ผมอยากจะถามว่าพวกเพื่อนๆมีความเห็นยังไงบ้าง เกี่ยวกับว่าจุดนี้คือจุดที่พวกเราส่วนใหญ่ก็จะตอบผิดกันเยอะ นิชา มีความเห็นยังไงบ้างครับผมที่ถามว่าการอโหสิกรรมเนี่ยไม่มีผลในปัจจุบันเนี่ย เรียนถามนิชาครับผม
โดยส่วนตัวหนูเอาจริงๆเลยเมื่อวานคือหนูก็อ่านไม่ได้ละเอียดแล้วด้วยความที่ยังไม่ค่อยรู้อะไรมากหนูก็ ตีคำถามกับ ข้อที่หลวงตาให้เลือกตีไม่แตกหนูก็เลยไม่ได้ตอบข้อนั้นไป แต่พอมาฟังหลวงตาเฉลย หนูก็ เริ่มจะเข้าใจว่าการอโหสิกรรม เป็นการกระทำที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ถ้าเราอโหสิกรรมณตอนนั้นผลที่ได้ก็คือตัวเรา แล้วหนูก็เข้าใจว่าถ้าปัจจุบันเราอโหสิกรรม บ่อยๆหรือ ทำบ่อยครั้งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นการที่ว่าขัดเกลาใจเราทุกวัน แล้วที่หลวงตาเคยบอกไว้ว่าปัจจุบันสำคัญที่สุดปัจจุบันเป็นเหตุจะส่งผลให้ดีได้ก็ในอนาคต หนูมีความคิดเห็นประมาณนี้ค่ะ ไม่ทราบว่าคุณธวัชชัยเห็นยังไงบ้างคะ
ก็งง ใน คำตอบจุดนี้เหมือนกันว่าไม่มีผลในปัจจุบันเนี่ยผมก็มองว่าผิดเอามาตาเฉลยมาว่า ไม่มีผลในปัจจุบันเนี่ยถูกคือไม่มีผลณจุดนี้ แต่อาจจะมีผลในอนาคต แล้วก็ปกติแล้วคำว่าอโหสิกรรมก็คือว่าเราก็ขอเพื่อจะให้รู้ว่าเราทำอะไรผิดแล้วก็จะไม่ทำอีกก็พอเข้าใจได้อยู่ที่ประมาณนี้ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆใครมีความเห็นเพิ่มเติมบ้างครับ
สวัสดีค่ะนิชาและทุกท่านค่ะคุณธวัชชัยนะคะข้อนี้ค่ะตุ๊ก เห็นว่าอโหสิกรรมไม่มีผลในปัจจุบันน่ะข้อนี้ตุ๊กก็ตอบว่าผิดค่ะ แต่มาฟังหลวงตาแล้วอันนี้พอเริ่มเข้าใจค่ะ คือไม่ทราบตุ๊กเข้าใจถูกหรือเปล่านะคะ รบกวนท่านสมาชิก ช่วยดูด้วยค่ะคือตุ๊กเข้าใจว่าที่หลวงตาบอกว่าถูกเนี่ยอโหสิกรรมเนี่ยไม่มีผลในอนาคต ขอโทษค่ะไม่มีผลในปัจจุบัน เพราะว่าการขออโหสิกรรม เราเป็นการ ขอการกระทำในอดีต ทีนี้หลวงตาบอกว่าไม่มีผลในปัจจุบันเพราะว่า สิ่งที่หลวงตาเฉลยหลวงตาก็บอกว่าการขออโหสิกรรมเนี่ย เป็นการแบบ ยอมรับผิดแล้วเราจะไม่กลับมาทำอีก มันถึงไม่มีผลในปัจจุบันค่ะ ทุกเข้าใจแบบนี้นะคะแล้วก็ที่บอกว่าอาจมีผลในอนาคตก็เห็นด้วยกับคุณนิชาเมื่อสักครู่ค่ะ ที่ว่าถ้าปัจจุบัน เราไม่ทำไม่อะไรเงี้ยค่ะคือไม่ไปทำกรรมเพิ่มขึ้นเงี้ย มันก็จะมีผลในอนาคต คือสิ่งที่ดีค่ะไม่ทราบตุ๊กเข้าใจถูกหรือเปล่าค่ะขอบคุณค่ะ
หนูว่า ถ้าคิดแบบว่าง่ายๆปัจจุบันเป็นเหตุอนาคตเป็นผล ไม่ทราบว่าอย่างนี้พอจะเข้าเขาหรือเปล่า หนูขออนุญาตเรียนถามท่านอื่นนะคะ ขออนุญาตเรียนถาม
คุณ
ค่ะค่ะเชิญค่ะคุณตุ๊กคะ
ขอบคุณค่ะนิชาพอนิชาพูดอันเนี้ยพี่เข้าใจค่ะสิ่งที่นิชาพูดสักครู่ค่ะว่า การกระทำในปัจจุบันมันจะไปมีผลในอนาคตค่ะ ไม่ทราบท่านอื่นว่าไงค่ะขอบคุณค่ะนิชาขอบคุณพี่ธวัชชัยด้วยค่ะ
ค่ะ ก็หนูขออนุญาตเรียนถามความคิดเห็นท่านอื่นบ้างนะคะ หนูขออนุญาตเรียนถามคุณครูเบญจมาศค่ะ ถ้าสะดวกนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องนิชา ไอ้ข้อนี้นะ ครูเบนตอบถูก ตอบถูกเพราะว่าเวนคิดเอาง่ายๆค่ะคิดง่ายๆไม่ได้คิดอะไรเลยอะค่ะ หมายความว่าการที่เราจะอโหสิกรรมได้เนี่ยมันต้องมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้ว พอเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็มาขออโหสิกรรมเกิดขึ้นแล้วนั่นคืออดีต แล้วก็มาขออโหสิกรรม ก็ มันก็ มาขอโทษว่าจะไม่ทำอีกมันก็เลยตรงนั้นน่ะมันก็เลยไม่มีผลกับปัจจุบันเพราะ มันอยู่ในขั้นตอนของอดีตแล้วก็กลับเอามาขอโทษ เป็นกลับมาขอโทษก็เป็นเรื่องปัจจุบันเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราทำไปแล้วเนี่ย มันก็เลยไม่มาเกี่ยวกับปัจจุบันคุณเบนคิดตื้นๆแค่นี้แหละค่ะก็เลยตอบว่าข้อนี้ถูกนะคะ ถึงคิดอย่างนี้ค่ะน้องนิชา
ค่ะ สงสัยหนูคงไม่ได้คิดอะไรเลยหนูเลยตอบไม่ถูก ค่ะ แต่คุณครูเบนก็มีเหตุผลประกอบก็ หนูว่าก็น่าจะมีส่วนนะคะ แต่หนูก็ไม่สามารถจะฟันธงลงไปได้ว่าจริงๆแล้ว
มันคือยังไงนะ
เป็น ใช่ค่ะ
คุณเป็นคิดตื้นๆนะคะไม่คือว่าเอาตามตรงนะไอ้ความรู้เรื่องธรรมเนี่ยคุณเป็นมีความรู้ที่น้อยน้อยน้อยมากอะค่ะน้อยมากพยายามกระต้วมกระเตี้ยม ตามก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วบางทีคิดก็คิดแบบ คิดอะไรตื้นๆไม่ได้คิดลึกคิดอะไรอะ นะคะน้องนิชาขอบคุณค่ะ
แต่หนูว่าการปฏิบัติธรรมบางทีไม่ได้คิดอะไรเยอะก็ดีเหมือนกันนะคะ หนูเคยได้ยินหลวงตาเคยสอนว่า บางทีถ้าเรารู้เยอะเราก็จะเอาความรู้ของเรา มาเป็นความจำแล้วเวลาเกิดสภาวะอะไรขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เราก็คิดว่าอันนี้แหละคือสภาวะธรรมที่อยู่ตรงหน้าเราแต่จริงๆแล้วเราเอาความจำเอาสัญญาของเรามาเป็นสภาวะ หนูก็เลยว่าบางทีหนูไม่ได้อ่านอะไรเยอะหรือว่าหนูไม่ได้เรียนรู้อะไรเยอะ มันก็ช่วย ลดความจำที่ว่าจะเอามาใช้ มันก็เกิดประโยชน์เหมือนกันนะคะ แต่ยังไงแล้วการที่เราปฏิบัติธรรมโดยส่วนตัวของหนูเองที่หลวงตาเคยบอกก็ต้องมีความรู้หรือว่าปริยัติควบคู่ไปด้วยเพื่อที่ว่าพอรู้บ้างประมาณนี้ค่ะไม่ทราบว่า คุณพวงเพ็ญ คุณครูพวงเพ็ญคะไม่ทราบว่าคุณครูพวงเพ็ญมีความเห็นอย่างไรบ้างคะขออนุญาตเรียนถามค่ะ
นะสวัสดีค่ะ คุณนิชาแหมดีจังเลยได้คนนำสนทนาใหม่น่ารักแล้วก็ดีด้วยค่ะ ก็เห็นที่จริงเห็นด้วยกับที่พูดมาแล้วนะคะว่าที่อันเนี้ยที่ว่าถูกว่าไม่มีผลในปัจจุบันฟังเหตุผลของ ครูเบนน่ะ น้องเบญจมาศแล้วเข้าใจเห็นด้วยค่ะเห็นด้วยเหมือนเลยค่ะคิดเหมือนกันเลยค่ะว่าต้องมันไม่ได้ มัน ไม่มีผลในปัจจุบันอ่ะเพราะว่าสิ่งที่ทำเหมือนกับ ในที่เราทำผ่านมาแล้วนะฮะตามนั้นแหละค่ะตอนนี้น้องนิชาว่าอย่างไงนะของน้องนิชานี่คือผิดใช่ไหมแต่ที่จริงพี่ก็ตอบผิดนะคะ <laughs> แต่ว่าพออธิบายแล้วเข้าใจตามนั้นแหละค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะหนูก็ ตอบผิดเป็นเพื่อนคุณครูพวงเพ็ญนะคะ
มีเพื่อนเยอะเหมือนกันนะรู้สึกหลายคนตอบไม่ถูก
ค่ะวันนี้ก็เลยกลายเป็นการสนทนาเรื่องการขออโหสิกรรมข้อที่สองที่ว่าตอบไม่ค่อยถูกกันไปเลย
เขาขอต่อเนื่องไปนิดนึงมาแสดงความคิดเห็นที่ว่าตัวเองก็ เข้าใจที่จริงไม่ได้เข้าใจถูกหรือผิดข้อนี้ที่ตามหลวงตาว่าเอ๊ะอโหสิกรรมเนี่ย จากคำถามของหลวงตาทั้งหมดเนี่ยเหมือนกับว่าเราเนี่ย ได้ทำผิดเราจึงมาขออโหสิกรรมแต่จริงๆแล้วหลวงตาบอกก็ไม่ใช่ไหมฮะไม่ใช่เพราะเราทำอยู่มีอยู่ข้อหนึ่งบอกให้ทำบ่อยๆแต่ว่า ไม่ต้องทำผิดเราก็ขออโหสิกรรมเช่นเราขอสวดอโหสิกรรมให้หลวงตาทุกวันอะไรอย่างเงี้ยที่ท่านบอกไม่ทราบมีความคิดเห็นอันนี้ยังไงบ้างคะ เข้าใจไหมคะ น้องนิชา
โดย ค่ะโดยส่วนตัวหนูก็เป็นผู้ที่ว่าเพิ่งเริ่มเดินทางเหมือนกันความเข้าใจอะไรก็คงยังไม่กระจ่างชัดเท่าหลวงตาหรือว่าเท่าพี่นัทหรือว่า เท่ากับท่านอื่นๆนะคะ แต่ความเข้าใจของหนูการที่อโหสิกรรมบ่อยๆก็เป็นการที่ว่าได้เตือนตัวเองว่าเราจะไม่กลับไปทำแบบนั้นอีก ทำให้จิตเราคอยระวังมากขึ้น แล้วก็สร้างความคุ้นชินให้กับจิตเราอะค่ะว่าถ้าเราขออโหสิกรรมบ่อยๆมันก็หมายถึงว่าเราต้องคอยระวังแล้วก็สำรวมใจเราไม่ให้เหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นอีกแล้วจิตเราหนูว่าก็น่าจะอ่อนโยนขึ้นแล้วก็น่าจะคุ้นชินกับการกระทำบ่อยๆเหมือนอบรมจิตใจอะค่ะ โดยส่วนตัวหนูว่าน่าจะประมาณนี้ค่ะ ไม่ทราบว่า
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากที่เป็นตัวอย่างที่เห็นว่าโอ้นี่ความเข้าใจผิดของเราแล้วมานี่แจ่มแจ้งที่ยกตัวอย่างให้เห็นว่าเนี่ยอันเนี้ยคือขอเสริมว่าทีนี้ พอดีพอหลวงตาพูดอย่างนั้นก็ไม่ได้ สนทนาต่อไงไม่ได้ขอบพระคุณเท่านั้นเองว่าจริงนะต้องทำอโหสิกรรมเหมือนเราก็บางทีไม่รู้ตัวไงว่าเราทำอะไรลงไปบ้างการทำบ่อยๆอ่ะดีที่สุดแล้วอย่างที่หนูว่าขอบคุณค่ะที่ได้ร่วมสนทนา
ขอบพระคุณค่ะ แต่ก็อย่าเพิ่งเชื่อหนูนะคะ หนูก็พูดโดยประสบการณ์อันน้อยนิดของหนู
ไม่หลวงตาตอบแล้วค่ะหลวงตาตอบป้าแล้วว่าดีกับเนี่ยค่ะข้อเนี้ยที่ ถามแล้วถามหลวงตาแล้วแต่เอามาทบทวนในซ้ำว่าว่าเข้าใจและมีความรู้สึกว่า พอใจกับการสนทนานี้ก็เลยเสริมมาให้
ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตเรียนถามเพิ่มนะคะ
เออ
หนู
น้องเนี่ยมิชาคะขอเสนอความ
ค่ะ
ขอแสดงความคิดเห็นนิดนึงคือจริงๆแล้วข้อเนี้ย
ใช่เลยค่ะ
พี่มาก็ตอบถูก แต่ลึกๆในใจมันก็ย้อนแย้งว่า การที่เราขออโหสิกรรมปุ๊บเนี่ย ใจเราได้ละความรู้สึกเราได้ละ แต่ทำไมหลวงตาบอกว่าไม่ได้เลยแต่แบบ ก็คือแบบก็จำได้แหละว่าหลวงตาบอกว่ามันจะได้ในอนาคตก็เลยเสี่ยงตอบถูกดูแต่จริงๆแล้วลึกๆในใจมันก็ยังย้อนแย้งว่าพอเราขออโหสิกรรมปุ๊บเนี่ยเราได้แล้วอะเราได้เดี๋ยวนั้นเลยอะไรเงี้ยได้แก่ใจเราอะนี่เป็นความคิดเห็นนะคะแต่จริงๆแล้วก็เสี่ยงตอบถูกเหมือนกันค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะที่มาแชร์ความคิดเห็น แต่โดยความเข้าใจของหนูเอง หนูว่าบางทีการขออโหสิกรรม เรา โดยส่วนตัวของหนูเองที่ว่าเราได้แล้ว เราได้แค่ความอิ่มใจ เราได้ความสุขใจ หรือว่ามันเข้าไปอยู่ในใจจริงๆ เหมือนกับการอโหสิกรรมที่ว่า เราอโหสิกรรม ออกมาจาก ใจเราหรือเปล่า อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของหนูนะคะ เพราะบางทีการที่ว่าเราจะอโหสิกรรมกับ อะไรสักอย่างหนึ่ง หนูว่าถ้าเราเชื่อเรื่องเกิดเรื่องตาย ถ้าเราเชื่อเรื่อง ชาติที่แล้วมีจริง ชาติหน้ามีจริง แล้วยังต้องมานั่งอโหสิกรรมแบบนี้ หนูว่าการอโหสิกรรมที่แท้จริง ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆ อย่างที่หลวงตาเคยสอน ท่านก็เลยบอกว่าให้ทำบ่อยๆ ให้ทำจนชิน ให้ทำจนเป็นนิสัย หนูว่าน่าจะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถูกผิดอย่างไรขออนุญาตเรียนถามหลวงตาอีกสักครั้งหนึ่ง
กัลยาณมิตรทุกท่านขอเสนอความคิดเห็นหน่อยนะคะ
ในโอกาสหน้า ได้ค่ะ เชิญค่ะ
ขอโทษค่ะคือขอแสดงความคิดเห็นนิดนึงอย่างที่เคยฟังหลวงตาท่านบอกว่าเหมือนกับว่าคือความเข้าใจนะคะว่าจริงๆการอโหสิกรรมอ่ะคือในทางโลกคือเรายกโทษให้เขาแต่จริงๆอ่ะไม่ได้ยกโทษ ต้องแยกว่าเป็นอโหสิกรรมแบบ เราอโหสิกรรมไหมวันดีคืนดีเจอกันไม่อโหสิกรรมทีเนี้ยหลวงตาเคยบอกว่าการอโหสิกรรมไม่ได้ทำง่ายๆต้องทำที่จิตถ้าเรา
เติบคะ งั้นหนูขออนุญาตถามต่ออีกสักหน่อยแล้วกันนะคะ หนูแอบเห็นคุณลิสาเข้ามาฟังด้วย หนูขออนุญาตคุณลิสา แชร์ประสบการณ์หน่อยค่ะ
เพิ่งเข้ามาค่ะน้องนิชาไม่ทราบว่าคุยอะไรกันเข้ามาตอนอโหสิกรรมแล้วอะค่ะ
ค่ะ คุยถึงเรื่อง คำเฉลยของหลวงตาเมื่อวานนะคะที่ตอบ
อ๋อ
ที่หลวงตาเฉลยข้อที่2อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ข้อนี้ส่วนตัวเองอะก็ยัง คือตัวเองตอนที่อธิบายให้หลวงตาฟังก็ไม่ทราบว่า ใจเราหรือเปล่าเพราะตอนแรกเราอ่านนะคะการอโหสิกรรม ไม่มีผลในปัจจุบัน แต่อาจมีผลในอนาคตใช่ไหมคะนี่คุยกันถึงข้อไหนนะคะ
ข้อนี้ค่ะ ข้อที่2ค่ะ
อ๋อการขออโหสิกรรมเป็นการขอโทษว่าจะไม่ทำอีกใช่ไหมคะหรือว่า
ที่จะไม่มีผลในปัจจุบันแล้วหลวงตาเฉลยว่าข้อนี้ถูกค่ะ แล้วพวกเราก็ตอบกันไม่ค่อยถูกอะค่ะ
อ๋อก็ถูกเข้าใจถูกต้องละก็คือการขออโหสิกรรมไม่มีผลในปัจจุบัน แล้วหลวงตาบอกข้อนี้ถูกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่ส่วนตัวบอกว่าข้อนี้ผิดเพราะว่าเข้าใจว่าการอโหสิกรรมอ่ะ ทันทีที่เราขออโหสิกรรมอ่ะ มันมีผลในปัจจุบันทันทีเพราะว่า คือเรามีสติอ่ะผลคือเรามีสติรู้ตัวว่าเราอ่ะทำผิดมาเราทำไม่ดีมาในอดีตเราไม่ดีกับคนนั้นคนนี้หรือไม่ดีกับอะไรสักอย่าง แล้วเราก็มีสติระลึกได้เราก็อยากจะขออโหสิกรรม ฉะนั้นผลปัจจุบันก็คือเรามีสติไง แต่พอฟังหลวงตาแล้วอ่ะแต่อาจมีผลในอนาคตตัวเนี้ยมันถูกตรงประโยคหลังว่าการขออโหสิกรรมอ่ะมันมีผลในอนาคตแน่นอนเพราะว่าเรารู้แล้วว่าอดีตอ่ะเราแก้ไขไม่ได้ไงการอโหสิกรรมคือเหตุการณ์ที่มันผ่านมาแล้วซึ่งมันไม่ดีเรารู้สึกไม่ดีการอโหสิกรรมจริงๆแล้วอ่ะคนที่ได้จริงๆอ่ะก็คือตัวเราเพราะทุกครั้งที่เราขออโหสิกรรมอ่ะเหมือนเราได้ปลดแอกค่ะเราได้ทำลายกำแพงตัวเองอ่ะ พอเราขออโหสิกรรมปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกสบายใจ ส่วนเขาจะรู้หรือไม่รู้ เราเห็นผลกับตัวเราก่อนอะไรเงี้ย ก็เลยเข้าใจอย่างนี้แต่หลวงตามองไปถึงอนาคตอะค่ะว่าเราไม่ทำอีกแน่นอนเพราะถ้าวันนี้เราสำนึกแล้วเรารู้แล้วว่ามันไม่ดีมันไม่ใช่ เราก็จะไม่ทำอีกแน่นอนอันนั้นก็คือถ้าเป็นประโยคเนี้ยคือก็จะตอบว่าถูกอะค่ะ ไม่ทราบงงไหมอะคะ
ค่ะไม่งงค่ะหนูก็เห็นด้วยค่ะเพราะว่าหลวงตาก็เคยบอกว่าอโหสิกรรมผลที่เกิดขึ้นคนที่ได้ก็คือตัวเราก่อนใจเบาสบายใจ ก็เห็นด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะที่เห็นด้วย
ขอบพระคุณค่ะ ไม่ทราบว่าท่านใด จะแชร์ความคิดเห็นหรือว่าจะเพิ่มเติม อะไรไหมคะ
เนี่ยขอเพิ่มเติมนิดนึงว่าการขออโหสิกรรมต้องทำบ่อยๆเพื่อจิตจะได้สอนจิตอะ ถ้าเรามองคำว่าการอโหสิกรรมต้องทำบ่อยๆอะมันก็เป็นกุศโลบายอยู่แล้วว่าการที่เรารู้สึกว่าเราทำอะไรไม่ดีหรือทำผิดอะเรารู้สึกบ่อยๆอะมันเหมือนกับเป็นกุศโลบายอะสอนให้ใจเราอะมันอ่อนลงมันซอฟต์ลง มันรู้จัก ผ่อนปลนมันรู้จักยอมมันรู้จักอภัยอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าเราทำบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยมันก็เป็นเมตตาค่ะมันก็เป็นจิตที่ดีอะค่ะจิตที่ดีถ้าจิตที่ดีมีมากมีมากเข้ามันก็จะไล่จิตที่ไม่ดีออกไปมันก็จะเหมือนกับจิตสอนจิตอะค่ะ ตรงนี้ก็ขอแชร์ความคิดเห็นส่วนตัวตรงนี้นะคะเหมือนกับว่าการให้ทำบ่อยๆเนี่ยมันเป็นกุศโลบายมันเป็นอุบาย แท้ที่จริงแล้วถ้าเราทำบ่อยๆคนที่ได้ก็คือตัวเราใจเรามันจะอ่อนลงมันจะเย็นลงมันจะมีเมตตามากขึ้นมันจะรู้จักอภัยมากขึ้นนะคะ ก็ขอแชร์ประมาณนี้นะคะ
ว่า ถ้าทำอะไรแล้วจิตรู้สึกว่าเป็นกุศล หนูว่าก็น่าจะดี สังเกตจากวันนี้ ที่คุยเรื่องแค่อโหสิกรรมเรื่องเดียวก็สามารถแตกย่อย ไปอีกหลายอย่าง บางครั้งความเข้าใจจริงๆมันก็ไม่ได้มาจากตำราซะทั้งหมด หนูว่าความเข้าใจจริงๆเกิดจากสิ่งที่เรารู้แล้วทำแล้วมันเข้าไปถึงใจ มันเป็นความจริงที่รู้อยู่ในใจ หนูว่าอันนี้น่าจะสำคัญที่สุด หลวงตาท่านก็คงให้ได้แต่ปริยัติแนวทางในการปฏิบัติ แต่ว่าท่านใดจะเดินถึงไหนปฏิบัติได้อย่างไร ก็ต้องแล้วแต่ สภาวะหรือการเดินทางของแต่ละท่านแต่ละคน หนูว่าวันนี้ก็โชคดีแล้วค่ะที่มี ครูอาจารย์ที่คอยแนะนำที่ว่าคอยสั่งสอนทั้งตัวหนูเองแล้วก็ ทุกๆท่านในกลุ่มเล้าไก่ ไม่ทราบว่า ค่ะ ไม่ทราบว่าวันนี้ มีอะไรหรือว่าท่านใดมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะไม่มีวันนี้หนูก็คงไม่รบกวนเวลาทุกๆท่านแล้วค่ะหนูว่าพี่นัทน่าจะ ไม่น่าจะเข้ามาทันถ้าอย่างนั้นหนูต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่เสียสละเวลามาแชร์ความคิดเห็นแล้วก็แบ่งปันความรู้ความเข้าใจ แต่ทางที่ดีอีกครั้งหนึ่ง ยังไงเก็บประเด็นนี้ไว้ หรือว่าถามพี่นัทเพื่อที่ให้เราขยายความเข้าใจได้ถูกต้องแล้วก็ถูกตรง ในวันพรุ่งนี้หรือวันศุกร์อีกครั้งนะคะ ถ้าอย่างนั้นหนูขออนุญาตค่ะ ขอทุกๆท่าน อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ว่าเข้ามาสวดมนต์แล้วก็แบ่งปันประสบการณ์ในวันนี้กราบขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะสาธุค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ครับ
สาธุ ค่ะ